สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำการทดลองเกี่ยวกับอาวุธต่างๆ และก็วิธีจัดการกับคุณยาย Granny ทั้งหมด เอามาจัดการกับคุณแม่สเลเดน่านะครับผม โอเค เราไปเริ่มกันเลย ก่อนอื่นโยนทุกอย่างลงไป สเปรย์หน้าไม้ เอาให้ลูกดอก ลูกดอก อ้าวชิบหายแล้ว มันหยิบไม่ได้อะเฮ้ย เกือบลงไปดิ ลงไปดิ เฮ้ย นั่นกูว่าละ โอเคครับ เรามาเริ่มทำการทดลองกันเลย เริ่มจากปืนลูกซอง ไหนวะคุณแม่เซเลน่า เฮ้ย อยู่ไหนวะ เฮ้ย โอเคนะครับ เริ่มการทดลอง 3 2 1 ยิง เฮ้ย ตายไหมนั่นน่ะ เฮ้ย เชี่ยไม่ตาย เข้าไปดิ เกือบตายเลย โอ้โห มันไม่ตายทุกคน โอเค แต่ว่ามันมีสตันอยู่ 2-3 วินะเมื่อกี้ โอเคนะครับผม เริ่มการทดลองครั้งที่2ได้ การทดลองครั้งที่2นี้จะเป็นการยิงปืนลูกซองเข้าไปในถังน้ำมันนะครับผม เฮ้ยยังไงมันมาละโอเค ป้าบ เอาเฮ้ย เชียร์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  ยิงไม่โดน แม่งเตะ <laughs> เห็นไหมเมื่อกี้ ทุกคนเห็นไหมมันเตะ โอ้โห เอาใหม่ เอาใหม่ ยิงเข้าไป เป็นไรไหม เฮ้ย ไม่เป็นไร เฮ้ย เฮ้ย มึงรับ damage ไหวได้ไงวะ ขนาด Granny ยังไม่ไหวเลย แม่งตายเลย โอ้โห ครั้งที่2ก็ล้มเหลวอะโอเค ปืนลูกซองหมดประโยชน์แล้วครับผม โอเคนะครับผม การทดลองครั้งที่3เริ่มได้ เราจะยิงทำการยิงยาสลบเข้าใส่มัน โอ้ย ไม่เป็นไรเลยเหรอวะ เฮ้ย มันมาแล้ว มันมาแล้ว หลบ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 โอ้โห fail อะ fail หมดเลย ฮัลโหลโอเคนะครับผม การทดลองครั้งที่4เริ่มได้ ก่อนเดินหาตัวอีแม่สลินาก่อน โอเค รู้ละ มา เริ่มได้ วางลงไป เฮ้ย เฮ้ย ไม่เป็นไรเลย ไม่แช่แข็งด้วย ชิบหายแล้วหนีดิเฮ้ย แม่งไม่เป็นไรเลยทุกคน ตัวบั๊กปะเนี่ย โอเคนะครับ การทดลองครั้งสุดท้าย ก็คือการ <laughs> ฉีดสเปรย์ใส่แม่งเลยนะครับ เฮ้ย นี่แน่ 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 โอ้โห ไม่รับรู้ถึงความรู้สึกอะไรเลย <laughs> เฮ้ยกูขอโทษกูขอโทษ สรุปก็คือไม่มีอะไรฆ่ามันได้เลยนะครับ แต่จะมีอยู่2อันที่สามารถสตันมันได้นะครับ ก็คือลูกซองแล้วก็ถังน้ำมันนะครับ ซึ่งถ้าถามว่าไอ้สตันนี่มันมีประโยชน์ไหม ไม่นะครับ ไม่มีประโยชน์ สรุปก็คือไม่มีอะไรฆ่ามันได้เลยนะครับ ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับผม